Subscribe to JF Wheel Works เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจที่สุดจากประเทศไทยและอัปเดตข่าวสารยานยนต์ล่าสุดอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราจะมาแนะนำรถยนต์ยอดนิยมอีกกลุ่มหนึ่งในกลุ่ม SUV ขนาดเล็กนั่นคือ Honda HR-V รถยนต์ที่ผสมผสานระหว่างความประหยัด ความสปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำสมัยในแพ็กเกจเดียวที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน Honda HR-V ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบไฮบริด e HEV ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมันอย่างดีเยี่ยม ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยส่งแรงบิดได้ทันทีทำให้การออกตัวและเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจ โดยการทำงานของระบบไฮบริดจะสลับการทำงานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งเหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ช่วงล่างของ HR-V ถูกออกแบบมาเพื่อความนุ่มนวลและการควบคุมที่ดีในการขับขี่ในทุกสภาพถนน ระบบพวงมาลัยแม่นยำและมีความมั่นคงสูง ช่วยให้การขับขี่รู้สึกมั่นใจและปลอดภัย ตัวถังมีโครงสร้างที่แข็งแรงพร้อมเทคโนโลยี G-Force Control G-Con ที่ช่วยปกป้องผู้โดยสารจากแรงกระแทกหากเกิดอุบัติเหตุ ภายในห้องโดยสารของ Honda HR-V มีการออกแบบที่เน้นความเรียบหรูและใช้งานง่าย เบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพดีรองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร แผงหน้าปัดดูทันสมัยพร้อมหน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัสที่เชื่อมต่อได้กับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto อีกทั้งยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่งและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด ด้านความปลอดภัย HR-V มาพร้อม Honda Sensing ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะที่รวมหลายฟีเจอร์เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับรถในจุดอับสายตา ฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยให้ผู้ขับขี่มีความมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ HR-V มาในรูปทรงที่ดูสปอร์ตและทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกคล่องตัวและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ทำให้ HR-V เป็นรถที่เหมาะกับผู้ขับขี่รุ่นใหม่และคนเมืองที่ต้องการความครบเครื่องในรถคันเดียว ขอบคุณที่รับชมรีวิว Honda HR-V จากช่อง JF Wheel Works อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ และข้อมูลข่าวสารยานยนต์จากประเทศไทยที่คุณไม่ควรพลาด